สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัว Toyota Camry 2.0G Extremo นะคะ ปี 2011 นะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ เป็นตัว Extremo นะชุดแต่งจากโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนไม่ได้เป็นป้ายนี้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ ใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ราคาเบาๆนะคะ เพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเราการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะยางเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่ารถสเปคนี้นะคะ มีเข้ามาแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้4บานเลยนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันเนี่ยถือว่าได้มาครบเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ดีไซน์พวงมาลัยนะคะ เป็นหุ้มหนังด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เครื่องเล่นเสียงเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นหน้าจอสัมผัสมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีม่านหลังไฟฟ้านะ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของลายไม้ตรงกลางนะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ นัดแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สวยๆหรูๆนะคะ สไตล์ผู้บริหารเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ฟังก์ชันถือว่ามาหรูหราเลยนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคันนี้ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้นะมีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาต่อกันเลยสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีม่านบังแดดด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบอัตโนมือเนาะก็คือปรับขึ้นปรับลงเนี่ยก็คือปรับได้เองเลยนะคะ ลูกค้าภายในเขาก็ดีไซน์มาสวยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังตรงกลางให้ด้วยนะ นั่งกันเย็นๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็เบาะตรงกลางนะดึงลงมานะคะ ลูกค้าเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องรับนะคะนี่สามารถเปิดทะลุนะคะ ไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะ สวยๆเลยนะคะ ดีไซน์มาให้หรูหราเลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ขอบยางทั้ง 4 บานประตูนะคะ ลูกค้าดึงลงมาดูได้เลยนี่ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยโป๊ะสีรอยแต้มสีใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะหลังคานะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยยุบเลย ไม่มีสีหลุดล่อนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เป็นตัว Camry 2.0G Extremo นะคะ ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยนะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้านี่ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้ามีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เราการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวให้ดูบอดี้ด้านล่าง อ่ะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้านี่เลยนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะนี่ สวยๆเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ มีกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ พวกรอยซีลรอยตะเข็บต่างๆเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ณัฐแนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลย ใครสนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซีนขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 147 แรงม้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพนะคะสวยๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าสวยๆ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงยังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ ลูกค้านะคะสามารถเช็คประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ เราการันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ต้องการหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Camry 2.0G นะคะ ปี 2011 นะ ราคาอยู่เพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้นะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ